พลพรรคนักปรุง HOME COOK น้ำจิ้มสุกี้นะครับ นอกจากเราจะทานปกติแล้วนะครับ เราสามารถนำมา apply ประยุกต์นะครับ เป็นน้ำจิ้มทานกับของว่าง อย่างของว่างตัวนี้คนใช้ปูอัดครับ แล้วก็ห่อด้วย หมูบดซึ่งผสมกับวุ้นเส้นนะครับ แล้วก็แรปอีกทีหนึ่งด้วยผักกาดขาวนำไปนึ่งนะครับ เรียกว่ามีกลิ่นอายเหมือนสุกี้เหมือนกัน เหมือนเราทานสุกี้แห้งๆเนี่ยแหละครับ ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรดี ก็เลยดูจากสภาพของเขาแล้ว เรียกเขาว่าปูอ้วนแล้วกันครับ เริ่มจากการที่เรานำผักกาดขาวนะครับ เด็ดเป็นใบๆครับผม ต้มในน้ำร้อนประมาณสักครึ่งนาทีถึงหนึ่งนาทีนะครับ แล้วก็นำมาแช่ในน้ำเย็นจัดครับ เพื่อหยุดความร้อน สูตรนี้เราจะทำทั้งหมด สิบ ชิ้นด้วยกันนะครับ เราก็ใช้ผักกาดขาวทั้งหมดประมาณ สิบ ใบนะครับ ในส่วนของวุ้นเส้นนะครับ วันนี้พลใช้เป็นวุ้นเส้นแห้ง เราใช้ ยี่สิบห้า กรัมครับ แต่เมื่อเราแช่น้ำปุ๊บมันก็จะพองตัวขึ้นอีกนะครับ หลังจากแช่น้ำเสร็จแล้วนะครับ เราตัดครับผม ตัดเป็นเส้นเล็กๆนะครับ นอกจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องพวกสมุนไพรลงไปด้วยนะครับ เราจะมีผักชีนะครับ แล้วก็ต้นหอมครับผม ผักชีเราใช้แต่ส่วนที่เป็นใบนะครับ ต้นหอมซอยครับ นำไปใส่ในเนื้อหมูบดนะครับ ใส่วุ้นเส้นตามลงไปครับ ปรุงด้วยซีอิ๊วขาว นวดให้ส่วนผสมเข้ากันดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะใส่น้ำจิ้มสุกี้เทศไทยนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรรสจัดจ้าน ต้องบอกว่ารสชาตินะครับ เข้มขึ้น สาม เท่าครับ เรียกว่าอร่อยมากทีเดียวที่สำคัญ ไม่มีผงชูรส ไม่เจือสีสังเคราะห์ กลูเตนฟรีด้วยนะครับ สำหรับคนที่ชอบทานอะไรเผ็ดๆเนี่ยต้องสูตรนี้เลย ถ้าเผื่อสมมุติว่าเราจะไม่ทานเผ็ดมากนะครับ สูตรรสกลมกล่อมก็อร่อยไม่แพ้กันครับ พลใส่ลงไปนิดนึงนะครับ ในส่วนผสมของเรา แล้วก็นวดให้เข้ากันครับ เอาละครับ ผักกาดขาวนะครับ ที่เราแช่น้ำไว้นำออกมานะฮะ ตัดตรงส่วนแกนกลางแข็งๆออกครับผม ซับน้ำหมาดๆนะครับ ตักส่วนผสมลงไปนะครับ ประมาณ สามสิบ กรัมครับผม ปูอัดครับผม ม้วนเป็นแท่งแบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็จัดลงในลังถึงครับ ตั้งน้ำให้ร้อนนะครับนำปูอ้วนของเราขึ้นนึ่งครับ ชิ้นใหญ่นิดหนึ่งนะครับใช้เวลาสิบนาทีครับ สำหรับบางคนนะครับที่อาจจะแบบว่า ชอบเนื้อสัตว์อย่างอื่นนะครับโอ้โห สามารถประยุกต์ได้เลยครับเยอะแยะมากมายถ้าเราไม่ใช้เป็นปูอัดนะครับเราจะใช้เป็นเป็นกุ้งก็ได้นะครับก็พันกุ้งทั้งตัวเลย ชิ้นใหญ่ๆอ้วนๆสมชื่อ อืม ต้องบอกว่ารสชาติจัดจ้านมากครับอิ่มอร่อยเต็มคำมากๆผมเชื่อว่าน้ำจิ้มสุกี้เทศไทยตัวนี้นะครับจิ้มกับอะไรก็อร่อยต้องลองดูนะครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ